สวัสดีครับ จากร้านขายซ่อมวิทยุสื่อสาร Sriracha Callsign วันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องรุ่นนี้กันหน่อย ICOM 86FX ทำไมเราต้องมาคุยถึงตัวนี้นะครับ ก็นิดนึงตัวนี้มันเป็น คล้ายๆว่าเป็น Gen 2 นะครับ ของ ตัวนี้ ของเจ้า 80FX นี่ นะครับ ก็เลย ต้องมาแบบว่ารีวิวกันนิดหน่อยนะครับ ว่าทำไมเขาถึงออกตัวใหม่มานะครับ โอเค เรามาพูดถึงเจ้าตัว 80FX ก่อน 80FX เนี่ยมีมานานแล้ว นะครับ แบตเตอรี่ของตัวเก่าเนี่ยของ 80FX เนี่ยเดิมๆเขาจะเป็นแบตสีดำนะของแท้ๆเนี่ย นะครับ ก็ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ค้ารายย่อยแต่ละรายแล้วว่าเขาจะเอาแบตแบบไหนมาประกบคู่นะครับ ของทาง Sriracha Callsign เองเนี่ยจะเลือกเป็นของ GS Yuasa นะ แบตสีส้มๆเนี่ย 1,700 มิลลิแอม นะครับ มาประกบคู่กับ หัวเครื่องตัวนี้ นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับตัวเก่า ทีนี้มาพูดถึงเรื่อง ข้อเสียบ้างของเจ้าตัวเก่านะ รุ่นแรกๆเลยล็อตแรกๆเนี่ยเขาชอบมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ภาคส่งนะครับ ตัวขยายสัญญาณ ขั้นสุดท้ายเนี่ยที่เรียกว่า PA เนี่ย มันชอบเสียนะครับ ปัจจัยเพราะอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องการระบายความร้อนต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับหรือว่าอาจจะเป็นบั๊กของเขาในบางล็อต ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าจากที่ทำมาเนี่ยก็ น่าจะนับได้เป็น100ตัวเหมือนกันนะทำมาหลายๆปีเนี่ยเปลี่ยน PA อย่างเดียวสำหรับเจ้าหน้าเนี้ยแต่คือเปลี่ยนแล้วก็โอเคนะก็หายขาดนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวนี้ส่วนเรื่องอย่างอื่นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็ถือว่าโอเคดีทนเสียงดัง นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็คือยังเป็นแบต nickel metal hydride ใช่ไหมเจ้าตัวเก่าเนี่ยก็อาจจะมีอายุการใช้งานที่มัน น้อยหน่อยนะครับ ก็ประมาณปีหนึ่งหรือ2ปีอะไรเงี้ยคือจริงๆปีหนึ่งเขาเอาหมดอายุแล้ว แต่ถ้า เราไม่ได้ใช้ทุกวันเนี่ยมันก็อาจจะยืดถึง2ปีก็ได้นะครับเพราะว่ามันใช้ได้ประมาณ300ครั้งเนาะ สำหรับแบตตัวรุ่นธรรมดาเนี่ย นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวเก่านะครับก็ขายกันมายาวนานก็ตอนนี้ก็ยังขายอยู่นะแล้วก็ไอ้ที่ว่า PA เสียอะไรเนี่ยรุ่นหลังๆมาเนี่ยเขาก็ไม่มีปัญหานะไม่เจอ นะครับจะเจอแต่ตัวที่แบบเป็นเครื่องเก่าๆหน่อย นะครับรุ่นปีใหม่ๆเนี่ยจะไม่เจอ ทีนี้เราก็มาดูตัวใหม่ ทีนี้ตัวใหม่ เราก็ยังไม่รู้ Sriracha Callsign ก็ยังไม่รู้อะไรมันลึกมากนะตัวนี้เพราะว่ายังไม่เคยซ่อมเหมือนกัน ยังไม่มีเสียอะไรกลับมาเหมือนกันนะครับ ทีนี้เขาก็เลยมาสังเกตเอาเองนะครับตามภาษาช่างนะครับว่าโอเคมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ มันดีขึ้นยังไง มัน มีข้อแย่อะไรไหมอะไรเงี้ยก็อย่างแรกเลยที่เห็นนะครับ ปุ่มกดต่างๆเนี่ยมันใหญ่ขึ้น ปุ่มกดต่างๆมันใหญ่ขึ้น ทำไมรู้สึกว่าใหญ่ขึ้นแล้วมันดีขึ้นนะครับเพราะว่า กลับมาดูตัวเก่า เห็นไหมฮะ อย่างผมเนี่ยนิ้วเล็กเนี่ยไม่เป็นไรผมกดได้ นะครับเพราะว่านิ้วผมเล็กนะครับ ปิดเครื่องปุ๊บไม่มีปัญหาบางคนเขานิ้วใหญ่อะตัวใหญ่นิ้วใหญ่เนี่ยมันกดไม่เข้านะบางทีอ่ะมันกดลำบากเพราะว่าปุ่มเปิดเครื่องเนี่ยเล็กมากเลย นะกดปุ่มไหนก็ลำบากไปหมด นะครับทีนี้เขาออกหน้าใหม่มาเป็น 86FX เนี่ยก็ ปุ่มใหญ่ขึ้นกดง่ายขึ้นว่างั้นเถอะ นะครับ เรื่องพลังเสียงเรื่องอะไรก็ดูแล้วก็คือกันนะเท่าๆกันแหละเหมือนเดิม นะ แล้วก็เรื่องภาคส่งเนี่ยจะมีปัญหาเหมือนล็อตเก่าไหมผมคิดว่าไม่มีแล้วแหละ นะเขาอุตส่าห์ออกตัวใหม่มาเนี่ย เขาก็ต้องแก้ปัญหานี้มาแล้วแหละคงไม่ทำ นะคงไม่ทำเหตุอะไรซ้ำสองนะครับ แล้วสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะเยอะที่สุดเลยก็คือแบตเตอรี่ เป็นลิเธียมไอออนแล้วนะครับ ของตัว 86FX เนี่ยมากับเครื่องเลย นะครับ มากับเครื่องเลยก็ คือถ้าเป็นแบตที่มากับเครื่องเลยเนี่ยราคา ขายพร้อมเครื่องเนี่ยมันจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราซื้อแบตอย่างเดียวเนี่ยแพงมากนะครับแบตแท้ๆของ ICOM เนี่ยแพง นะครับไม่เหมือนของพวก Spender หรือว่าเครื่อง รุ่นอื่นๆนะที่เป็นของค่ายอื่นเนี่ยแบตลิเธียมเขาไม่ราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ นะครับของพวก Motorola พวก ICOM เนี่ยราคาจะแพงมากแต่รุ่นนี้ ก็ได้เป็นแบตลิเธียมมาเลยตั้งแต่แรกนะครับ ทีนี้มันต่างกันยังไงก็หนึ่งละความทนทานนะแน่นอนละแบตลิเธียมนี่ทนมาก นะครับ สองก็คือ มิลลิแอมเยอะกว่านะครับตัวนี้ก็เป็น 2,250 มิลลิแอม นะครับแล้วก็อายุการใช้งาน นะครับแบตลิเธียม โดยทั่วไปแบตลิเธียมเนี่ยก็เป็นแบตที่มีอายุการใช้งานมากกว่า แบตนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นของ ICOM หรือของโมโตเนี่ยก็ยิ่งทนไปใหญ่เลย นะครับ ก็อาจจะอยู่ได้ 3-4 ปีหรืออาจจะ 5 ปีด้วยซ้ำไปถ้าใช้ไม่เยอะ นะครับก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนด้วย นะครับ ก็ประมาณนี้ก็คือหนึ่ง ปุ่มใหญ่ขึ้น ปุ่มใหญ่ขึ้น นะครับเรื่องอย่างอื่นก็คล้ายๆเดิมนะครับอ๋อนี่ลืมพูดเรื่องไอ้นี่ไปหน้าตามันเนี่ย เขาจะมีคล้ายๆเส้นสายตรงเนี่ยเหลี่ยมพวกเนี้ยมันจะมนๆลงหน่อยแล้วก็ เหมือนกับฝืดๆหน่อยเห็นไหมเขามีเหมือนทำบากไว้อย่างเงี้ย ก็อาจจะลื่นได้ยากหน่อยลื่นออกจากมือตกอะไรเงี้ยยากหน่อย นะฮะ เปลี่ยนเส้นสายเปลี่ยน หน้าสัมผัสให้มันฝืดขึ้นอะไรเงี้ยเวลาเราจับเครื่อง ตัวเดิมเนี่ยก็จะออกเป็นเหลี่ยมๆหน่อย เป็นเหลี่ยมๆ ก็ไม่ได้มีการลื่นอะไรเหมือนตัวใหม่ นะครับ โอเค ทีนี้แบตเตอรี่เนี่ยข้อดีข้อเสียคือยังไงบ้างนะครับตัวใหม่เนี่ยแบตเตอรี่ลิเธียมจริงนะครับดีกว่าทุกอย่างจริงแต่ราคาสูงนะครับ สมมุติว่าที่ใช้ไปปุ๊บ เสื่อม นานๆไปหลายปีเสื่อมขึ้นมาจะซื้อใหม่เนี่ยคิดหนักนะแพง นะครับ ราคาแพง แต่ถ้าเป็นพวกนี้ก็ราคาถูกกว่าแต่อย่างว่าแหละ ซื้อหลายๆก้อน ก็แพงเหมือนกันนะก็ต้อง ตัดสินใจเอาว่าจะซื้อแบบไหนนะครับ ทีนี้มาดูตูดแบตกันหน่อยบางทีหลายคนงงนะ เอ๊ะ มันไปชาร์จกับแท่นสลับอะไรกันยังไงได้ไหมนะครับก็จะแจงเลยแล้วกันว่าใช้ไม่ได้เลยนะครับคนละเรื่องเลยคือ แบตลิเธียมเนี่ยของ ICOM เนี่ยขั้วบวกลบเนี่ยเห็นไหมฮะเขาจะอยู่ในตำแหน่งนี้ตามนิ้วโป้งผมเนี่ย ตัวนี้เป็นเหมือนขั้วเซ็นเซอร์นะขั้วในนะแต่ว่าชาร์จเนี่ยชาร์จคู่นอกตรงนี้ นะครับอันนี้คือลิเธียม แต่ถ้าเป็นแบตธรรมดาเห็นไหมฮะ ขั้วเซ็นเซอร์เขาจะหายไปขั้วหนึ่งขอโฟกัสก่อน โอเค ขั้วบวก มันอยู่ตำแหน่งนี้เห็นไหมฮะ ขั้วลบอยู่ตำแหน่งเดิม นะครับนี่ตำแหน่งเห็นไหมฮะตำแหน่งขั้วบวกเนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรา จะเอาไปชาร์จ กลับไปกลับมาระหว่างสองรุ่นเนี้ย ก็ไม่ได้นะครับด้วยระบบชาร์จก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่ง นะครับ แบตธรรมดาแบตลิเธียมเนี่ยแล้วก็ขั้วชาร์จก็ไม่ตรงกันด้วยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยถ้าเราซื้อ เหมือนกับไม่ตรงรุ่นแล้วเผลอไปเสียบชาร์จผิดเงี้ยแล้วมันจะมีปัญหาช็อตเชิดอะไรไหมก็ไม่มีนะครับยังไงขั้วมันก็ไม่ตรงกันแต่แรกอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ แบตเดิม แบตกับรุ่นเดิมของรุ่นเดิมเนี่ยจะบางหน่อย ครับ โอ้เดี๋ยวนะไม่โฟกัสเลย โอเคมันก็จะบางๆหน่อย นะครับจะแค่นี้ ส่วนของลิเธียมเนี่ย จะหนากว่า นะครับก็จะอาจจะทำให้เครื่องโดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันแลดูอ้วนๆขึ้น นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเครื่องรุ่นใหม่ เรียกง่ายๆว่าเป็น Gen 2 ของ 80FX นั่นแหละ นะครับประมาณนี้ แล้วต่อไปก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับภายในมันก็คือเรื่องโปรแกรมนะ ตัวเก่าเนี่ย
หนูตรวจสอบมา2 วัน2 วัน แล้วนี่ไปรีสักไหมอ่ะ
เวลาสมมุติว่ามีโทนใช่ไหมจูนคอมมานะจูนคอมมาใส่โทนเนี่ยมีรูปลำโพงพวกเนี้ยคือมีการใส่โทนนะ แล้ว เรา ไปเปลี่ยนมัน สมมุติว่าเราไปเปลี่ยนมันแล้วเรา เลื่อนไปเลื่อนกลับหรือว่าเราปิดเครื่อง แล้วเปิดใหม่ปุ๊บเนี่ย
ถามทุกวัน
ถ้าเป็นการจูนด้วยคอมนะ มันจะกลับมาตามในคอมที่เราเคยทำไว้ในคอมนะครับ ไอตัว 80FX เนี่ย เมื่อก่อนน่ะล็อตแรกๆเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าล็อตหลังๆมาเนี่ยไม่มีแล้ว นะก็คือหมายความว่าแม้เราจะจูนคอมมานะ แล้วเราไปเปลี่ยนแปลงโทน ไปทำให้มันผิดอ่ะ แล้วเราเลื่อนไปเลื่อนกลับหรือปิดเปิดใหม่เนี่ย มันก็ ไปเลยนะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยไม่กลับมาให้ นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ย ถ้าเราจูนด้วยคอมเนี่ยมันจะมีคำสั่งเหมือนกับว่าให้ล็อกสิ่งที่เราตั้งค่าไว้อะนะครับ ถ้าสมมุติเราไปเปลี่ยนแปลงมัน นะครับ สมมุติเรามีการใส่โทนไว้อะไรเงี้ยแต่ว่าต้องทำจากในคอมนะ สมมุติเราใส่โทนไว้เนี่ยแล้วเราไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันมือไปโดนหรืออะไรไม่รู้แหละโทนเปลี่ยน นะครับสมมุติว่า ปึ๊บสมมุติว่าเรา ไปโดนแบบเปลี่ยนเป็นโทนดิจิตอลเงี้ยจากเดิมเป็นโทนอนาล็อกเงี้ย นะแล้วเราปิดเครื่อง ปึ๊บ แล้วเปิดใหม่ ถ้าเราตั้งมาจากในคอมเนี่ยมันจะกลับเป็น ค่าเดิมที่เราตั้งไว้ในคอมให้ได้เลย นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคก็ขอจบการรีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้ครับ